ลงไป
ขอทานโทษนะครับ
ครับ
คณะกรรมการให้ผมลงไปเลย
สมควรลง
น้องไรอันเหรอ
น้องไรอันครับ
ชื่อไรอันครับ
อันมานานหรือยัง
3 ชั่วโมงกว่า
3 ชั่วโมงกว่าแล้วครับแข็งไปหมดแล้วครับตอนนี้ ข้างหลังไม่เรียกไรอันนะครับ
เรียกอะไรครับ
ไรฝุ่น
เอ๊ะเดี๋ยวอะไรอัน
ครับ
อันไปตัดอ้อยมาเหรอลูก หัวมันออกมาจากฝาอ้อย แล้วฟันไปคงแทะอ้อยนี้ แทะทั้งเปลือก
โอ้โห
ผมไม่ชอบคุณกรรมการคนนี้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ชอบนะเขาพูดอะไรคุณต้องฟังเขา
ครับ
เมื่อกี้น้องจบไปแล้วครับกับเพลงอกหักจากปากใต้ครับ
ไม่เดี๋ยว สาบานแล้วร้อง
สาบานเขาตายฟรีกันที เมื่อกี้แค่มาเมื่อกี้ใจเต้นตุบตับตุบตับไปหมดโอ้โหแล้วก็ให้ร้องเพลงให้เป็นใครไม่เป็นให้เป็นอะไรครับ
พี่นี่นอกเรื่องนะ
ครับ
รู้พี่เหมาะกับทรงนี้มาก
บอกไปร้องเพลง ไปตัดอ้อย มากกว่านั้น
มากกว่านั้นนี่คนนั่งเฉยๆอ่ะนั่งเฉยๆแล้วก็รอคนมาหาเดินผ่าน
คนที่เช่าห่วงยาง
เข้าห่วงยาง
ทะเลคนที่เช่าห่วงยาง
ทะเล
ใช่ไหม
ครับ
ทะเลหรือริมถนน ครับ
ให้คณะกรรมการ
กรรมการกิตติมศักดิ์ วันนี้
เขาจะมาดูเรื่องการแต่งกายครับ
ท่านครับเขาคิดว่าเขาได้มาขึ้นเวทีที่โชว์เต้นมันไปด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะนี่เขาซื้อบัตรมาดูดิฉันนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
จริงๆไหมคะ
จริง
29ค่ะ
เหรอ ทำไมถึงชอบเด็กคนนี้
จริงๆมาเป็นเพื่อนคุณแม่อยากจะมาดูว่าแต่ละวันที่คุณแม่กรี๊ดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
คุณแม่เป็นแฟนคลับ
คุณแม่เป็นแฟนคลับมาเป็นเพื่อนแล้วก็มาแต่ง
นี่ขนาดมาเป็นเพื่อนนะ
ใช่ค่ะ
มาเป็นเพื่อนแต่ขนาดนี้กูอยากดูแม่เลย
G
แม่ยกมือหน่อยแม่ เอาแม่เบามาก แม่เบาเลยลูกสุดๆเลยลูกเป็นคนใต้เหรอ
ใช่ค่ะใช่
คนที่ไหน
คนตรังค่ะคนตรัง
คนตังเหรอ คนตังที่คนเงินนะ
ไม่น่า
ไม่ได้
เลยอันเขาเรียบร้อยไหมลูก
เดี๋ยวสิคุณไรอัน
ครับ
สงบเสงี่ยมเลยลูก เราเป็นนักร้อง
ไอ้หนูลูก
คนที่ดุที่สุดในกรรมการคือใครอะครับ
หนูเห็นไหมล่ะเขาตัดหน้าม้ามาเลย
ได้
ตัดผมหน้าหมาซะด้วยชอบ
มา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 ตับมา
เราไป ตกลงไปแล้วไป
เดี๋ยวให้คณะกรรมการคอมเมนต์หน่อยครับกับเพลงเมื่อกี้อกหักจากปากใต้ที่น้องและอันร้องไป
โมโห อ๋อ
ครับผมเป็น
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
ไงบ้าง
สั้นๆ
ก็
เจ๊ก่อน
คือจากเสียงที่ออกมานะ
ครับ
คิดยังไงถึงมาประกวด
ตอบเข้าไปสิลูก
เพื่อเงินครับ เพราะว่าครอบครัวลำบากครับพ่อต้องเอาเงินไปเลี้ยง ให้เด็กอีก แต่แม่ไม่รู้นะครับพ่อบอกว่าพ่อคือจะขับมอไซค์ไป รับคนนู้นคนนี้แต่จริงๆกลับบ้านแบบดึกมากเลยครับ
อ๋อพ่อกลับบ้านมาเพลียเลยใช่ไหมลูกเพลียเลย
พ่อกลับบ้านมาเพลียเลยครับแล้วก็พวกเราก็เข้าไปถามก็บอกพ่อพ่อทำไมพ่อเพลียขนาดนี้อ๋อพ่อไปรับลูกค้าครับ
ใจนะ
ก็เห็นใจพ่อครับผม
เราเลยมา
เราเลยมาครับพวก
ทั้งที่ไม่ได้ดูตัวเองเลย
กรรมการคนนี้เขาพูดเรื่องจริงหมดเลย
เขาพูดตรงๆลูก
ครับ
ไม่ได้สิเราต้องพูดให้มันชัดเจน
ครับ
ไหนก็ทำเป็นไงล่ะคิดว่ายังไง
ขอพูดสั้นๆแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ ร้องเตี้ยร้องเตี้ยกว่าคีย์
เตี้ยเตี้ย
ร้องเตี้ยกว่าคีย์
เพี้ยต่ำมันเตี้ยเตี้ย
เพี้ยนต่ำครับร้องเตี้ยครับ โทษทีฮะคณะกรรมการ พูดอาจจะออกภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ๋อ
นะฮะ
ครับผมอยู่หนองงูเห่าเนี่ยนะครับผม
ชัด ครับครับ
ที่ชาวบ้านเขาเรียกบาง
ไรอันห่วงอย่างน้อยจุด
ไอ้คุณไอ้
เขาเป็นแชมป์อยู่ลูก
แชมป์ 30 สมัยให้เกียรติแชมป์30สมัยด้วย
เขาเป็นแชมป์อยู่
โหยืนเป็นนางกวักนมโตอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เคยเห็นไหมนางกวักตัว
นางกวักเองไม่ได้เหรอ
ไม่นางกวักตัวนู้นนะที่เขามี
อ๋อ
อ่ะลองเดี๋ยว อนุญาตให้แชมป์คอมเมนต์
คอมเมนต์
เออ
ผู้ท้าชิงหน่อยสิเป็นไง
เป็นไงบ้าง
ลง กระโดดทั่วเมืองราชสีมหา
ไม่ต้องลองดีกว่า
พูดยังเพราะกว่า
พูดเถอะ
พูดดีกว่าเหรอขอไม่ต่างกันเลยนะครับ
พูดดีกว่า ไม่ต่างกันเลยค่ะ
ผมฟังพวกคุณมาเยอะแล้วผมขอฟังคุณ
ครับ
โนราได้ไหม
อันนี้ก็คือมาพูดเรื่องการแต่งตัวใช่ไหมคะเดี๋ยวลองให้ไรอันเปลี่ยนวิกกับพี่ลิงหน่อยได้ไหมคะ
ผมจริง
เอาผมจริงเหรอคะ
ผมจริงเขาเป็นอย่างนี้เลย
ไม่รู้ไหนแล้ว
อาจจะเป็นสังกะตังนิดนึงครับอย่าว่าเขา
ครับผมของจริงครับเนี่ย
สังกะตังแล้วก็ชักกระตุก
เนี่ย
เสียงร้องเป็นไงครับคณะกรรมการ
เสียงร้องโอเคมากเลยค่ะร้องดีมากเลยแต่ว่าจะดีกว่านี้ถ้าไม่ร้องนะคะ
อ๋อ คอมเมนต์ไปในทางเชิงบวก
เขาอาจจะเต้นเก่งก็ได้ไหมคะขอดูสัก step หน่อยได้ไหมคะ
อ่ะจานจัดมา
ทำไม่ได้ เฮ้ย เขาว่าจะมาแล้วมาทำไม โอ้ย
ไอ้หนูอย่าวีนนะดนตรีลูก
โอ้ย
นี่
ยอดมากเลย ก็คือ
กรรม
ความสามารถรอบด้านใช่ค่ะ
เขาเก่งนะลองทำท่าเปรตให้ดูหน่อย อยากดูเพราะว่าความสามารถต้องหลายท่าเปรต
ท่าเปรตนะครับ
คุณสุนทรีจะบ้าจะบอกใครทำท่าเปรตได้
เออ
อ่ะไม่
เมื่อก่อนเคยตีพ่อแม่
แล้ว ทำท่าลิงท่าอะไรให้ดูหน่อยสิ
เออ
ทำ
ลอง
ทำได้ไหม
ไม่ได้ประกิตเหรอทำไม่ได้บ้าใครจะ
อ่ะ
เอาลองดูสิลองดูก่อน
ลองมันมีผลต่อคะแนนนะ
เออ
ลองเกาหูสิเกาหู
เกาดิ
แล้วเอาลองนั่งเฉยๆดิไม่ลองนั่งเฉยๆดิเอามันก็เหมือนแล้วไม่ต้องทำ
เห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะคนคนนี้มีความสามารถพิเศษทำเหี้ยอะไรก็เหมือนนะคะ
ทำอะไรก็เหมือนเนี่ย
ทำอะไร
ทำอะไรก็เหมือนเนี่ย
อ๋อทำแค่
คุณมันไม่ผ่านแกรมมาภาษาไทย
โอ๊ย ไม่เขาเป็นคนโคราชนะ
คนโคราช
คนโคราชเวลาพูดอะไรมันจะเนอๆหน่อยมันฟังก็ไม่ค่อยจะถนัดทนีนะ เนาะ
ยังไง
เฮ้ย
คุณเจอเขาไปแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าร้องไม่ค่อยดีไม่ค่อยถนัดหรอกหาคนที่นี้ดีกว่าร้องเพลงแบบว่า เพลงคู่อ่ะ
เพลง
เพลงสโหนสะเดา ใครร้องได้บ้างพี่อัน
พี่ลิง
พี่ลิงร้องได้ไหม
พี่ลิงพอร้องได้อยู่ว่าอยู่วงการลูกทุ่งมา
พอแล้วอาร์ตหาพี่
น้องจุ๋มได้ไหมน้องจุ๋ม
ไฮร้องได้น้องจุ๋มร้องได้ไหม
จุ๋มร้องแบบนี้ไม่ได้เพราะจุ๋มเป็นผู้เข้าประกวดค่ะ
อ๋อ คณะกรรมการนั้นพิธาร้องได้ไม่ได้สนุก
ได้เป็นกรรมการ
พี่สุ
แม่ก็ร้องไปแล้วไม่ร้อง
ไม่ได้
เหลือคนเดียวแล้วล่ะ
อ้าวคุณจิ๊บ
เต้นได้ไหมคะ
ฮะ
เต้นไม่ร้อง
เฮ้ยแม่ทำตัวมา
มานี่มา
ร้องเลยนะ สโหนสะเดา
ลองดูคุณจิ๊บ เป็นคณะกรรมการต้องทำได้หลายอย่างนะครับ อ่ะสโหนสะเดา
สโหนสะเดาร้องได้ปะแม่
แม่ดอกสโหน บานเช้า
ผ่านผ่านผ่าน
เมื่อกี้แค่
ผ่านแล้วไง
ผ่าน
ผ่านแล้ว
ผ่านไหม
ผ่านเลย
ผ่านชนะไหม
ไม่ต้องมาไม่ต้องเข้ามาผ่าน
เอาผ่านเอาผ่านผ่าน
ไม่น่าเชื่อร้องแค่นี้แล้วมองหน้าทักผมด้วยพ่อ อยู่เลยพ่อ จบเลย
จบเลยรู้เรื่องเลย
ครับผมโอ้สำนวนดีมาก
แค่คำว่าพ่อแค่นี้จบเลย
พ่อ คำว่าอะไรนะ
พ่อ พ่อ
พ่อ
ไม่ผมจะผันขึ้นจมูกนิดนึง
พ่อ ได้เลยไหนลองไหนลอง
ครับ
อุ้ยร้องดีขนาดนี้
อย่างนี้ อย่างนี้จ้ะ
อ่ะให้รางวัลให้รางวัลหน่อย
ให้รางวัลให้รางวัล
ให้รางวัลหน่อยดิให้รางวัลหน่อยให้รางวัล อยากทำไงอยากจะทำอะไรกับไรอันอ่ะให้เลยให้พิเศษ
อยากให้แม่ทำอ่ะ
ไอ้แม่ทำเหรอ
อุ้ยโยนสิ
เป็นตัวแทนให้แม่ขึ้นมาทำเหรอ
อ่ะ
คือจริงๆแต่งตัวมาเพื่อแม่เพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาคือทำงานไม่ได้อยู่กับแม่แต่ว่าการที่แม่ได้มาเจอไรอันอ่ะเขากิจวัตรของเขาก็คือไรอันเหมือนฝากแม่ฝากให้ไรอันเลี้ยงแม่แทน
อ่า อ่า